โควิดระบาดรอบใหม่ติดเชื้อรายสัปดาห์เฉียด 5,000 คน เฉลี่ย 700 คนต่อวัน กระทรวงสาธารณสุขสั่งทุกโรงพยาบาล เปิดบริการจุดฉีดวัคซีน แม้ 1 ขวดจะฉีดได้เพียง 1 คนก็ถือว่ามีประโยชน์ วันนี้ 28 พฤศจิกายน 2565 กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข รายงานผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 พฤศจิกายน 2565 มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 4,914 คน เฉลี่ย 702 คนต่อวัน โดยเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนกว่า 1,000 คน และมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 74 คน หรือเฉลี่ย 10 คนต่อวัน สำหรับผู้ป่วยระหว่างการรักษาเป็นผู้ป่วยอาการหนักปอดอักเสบ 553 คน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 319 คน ด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า การพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าจะพบการระบาดในลักษณะ small wave และจะค่อยๆลดลงหลังช่วงปีใหม่ จึงได้มีการสั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วประเทศกำหนดเป้าหมายการฉีดวัคซีนในช่วงนี้ และให้ทุกโรงพยาบาลในสังกัดจัดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ วันเวลาการให้บริการเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง และมารับบริการได้สะดวก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเปิดขวดวัคซีนฉีดไม่หมดแล้วต้องทิ้ง เพราะแม้ขวดหนึ่งจะฉีดได้เพียง1คน ก็ถือว่ามีประโยชน์ เพราะคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้น